ครับผมวันนี้ก็จะมาแกะกล่องกล้องติดรถยนต์นะครับ ตัว เจ็ดสิบ ไมล์ อ่าชื่อรุ่นอะไรนะ เจ็ดสิบ mai Dash Cam M สามร้อย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยใช้งานตัวหนึ่งของ เจ็ดสิบ ไมล์ ไปแล้วก็คือตัวถ้าจำไม่ผิดมันรุ่น เอ ห้าร้อย เอส ใช้งานค่อนข้างดี แต่ว่าอันนี้จะเอาไปติดอีกคันหนึ่งต้องการแค่กล้องหน้า อ่า ตัวนี้จะไม่มีต่อกล้องหลังหรือเปล่านะ น่าจะไม่มี แต่ตัวก่อนหน้านี้ที่ใช้ตัว เอ ห้าร้อย เอส อ่ะ ตัวนั้นจะมีต่อกล้องหลังด้วย ตัวนี้เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ไม่ออก นี่ครับ กล่องเปิดมาก็จะมีคู่มือ แล้วก็ข้อดีของตัว เจ็ดสิบ ไมล์ เขาจะชอบแถมสติกเกอร์มาแบบนี้ เราจะแปะตัวนี้เข้ากับกระจกแล้วเราก็เอาตัวกล้องเนี่ยติดเข้ากับสติกเกอร์นี้อีกที ซึ่งเวลาแกะออกมันจะไม่เป็นคราบนะครับ ในนี้ก็จะมีฝั่งนี้จะเป็นสาย แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีอะไร ฝั่งนี้จะเป็นฐานของมัน ก็เดี๋ยวจะแกะแล้วก็ลองให้ดูนะครับ อ่า ลืมอธิบายไปเจ้าตัวนี้ มันจะมีช่องใส่เมม แล้วก็ตัวเสียบตัวนี้เลยนะครับ ตัวเสียบตัว ยู เอส บี เพื่อเลี้ยงไฟตัวมัน แล้วก็ตอนติดก็จะติดอย่างนี้เลยเข้ากับกระจกหน้ารถ แล้วก็จะมีไมค์ตัวนี้จะมีปุ่มเปิดปิด เดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ นี้เมม พอเสียบแล้วไฟมันก็จะติด เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับ
Shomai is turned on. Please connect to your mobile phone to activate it.
นี่นะครับ มันก็จะมีเสียงแล้วก็บอกให้เรา connect ผมครับ ผมสำหรับพวกตัวกล้องของยี่ห้อ เจ็ดสิบ ไมล์ ครับ มันก็จะมีแอปของมันนะครับ ชื่อว่า เจ็ดสิบ ไมล์ Worldwide อันนี้เราสามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะครับ ก็ของผมในโหลดมาแล้ว อันนี้ก็คือจะมีกล้องเวอร์ชันเก่า เดี๋ยวผมขอไปอัปโหลดของเก่าสักครู่นะครับ โอเค ก็อันนี้ถ้าใครยังไม่มีจะไม่ขึ้นนะครับ ก็เรากล้องตัวแรกเราก็กดเพิ่ม แล้วก็กดเลือกกล้องติดรถยนต์พร้อมหน้าจอ เอ๊ะตัวนี้มันรุ่นไหนนะ กล้องติดนี่นี่ไม่มีจอ แล้วก็ตอนนี้มันกำลังเชื่อม อ๋อต้องเปลี่ยน Wi-Fi มาต่อตัวกล้องก่อนนะครับ มันบอกว่ารหัสคือหนึ่งถึงแปด โอเค เราทำการต่อเรียบร้อยแล้วกลับไปที่แอปนะครับ แป๊บหนึ่งสับสน เอก็ต่อแล้วนี่นา อ๋อ โอเค
Please click the confirm button to complete the authorization op.
นี่ครับ เมื่อไฟก็
Authorization timeout.
ลืมอ่านเดี๋ยว
Please reauthorize.
ลองใหม่นะครับ
Please click the confirm button to complete the authorization operation.
มันบอกว่าเมื่อ ไฟกระพริบให้กดปุ่ม เพื่อขออนุญาตปึ๊บ โอเค อันนี้ต่อแล้ว เมื่อกี้ก็รออยู่ตรงนั้น แล้วก็กดเปิดกล้อง นี่นะครับ ให้เราเลือกภาษาที่ต้องการใช้ ภาษาไทย คลิกเพื่อเปิดเครื่อง คลิกเพื่อเปิดปิด Wi-Fi คลิกสามครั้งเพื่อ format card คลิกห้าครั้งเพื่อคืนค่า คลิกครั้งเพื่อปิดเครื่อง โอเค สีเขียวคือบันทึกปกติ สีฟ้าไม่ได้อยู่ในโหมดบันทึก สีแดงคือขัดข้อง โอเค เมื่อกล้องติดรถยนต์กำลังอยู่ในสถานะไฟสีแดงไฟแป๊บนึงนะครับ โอเค โอเค มาแล้ว นี่นะครับ ก็คือจะเป็นกล้องตัวนี้เลย อ๋อ ที่เห็นฟ้าๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมลืมแกะเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค นี่ ถือว่าชัดใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ถ้ามุมมองหน้ารถก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ ก็เห็นกว้างชัดเจน โอเค
กรุณาฟอร์แมตการ์ด เอส ดี
ใช้ครั้งแรกมันก็จะ
ตรวจพบเวลาไม่ถูกต้อง
แนะนำให้ format
กรุณาปรับตั้งเวลาใหม่ด้วยตัวเอง
แล้วก็ตั้งเวลานะครับ
การฟอร์แมตการ์ดหน่วยความจำ ฟอร์แมตสำเร็จ
โอเค ปึ๊บ นี่เราก็สามารถกดถ่ายถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเราอยากจะดูเราก็มาเปิดดูในนี้ได้เลย มันจะมีบันทึกมีอัลบั้มไว้อยู่ แต่อันนี้น่าจะยังไม่มีเพราะว่าเพิ่ง เพิ่งใช้ครั้งแรก อันนี้รูปที่แคปเมื่อกี้ไว้ นี่นะครับ จะขึ้นมา อ๋อ อันนี้มาเป็นวิดีโอเลย โอเค มีรูปอยู่นี่ นี่ครับ แล้วก็มันจะเข้ามาตั้งค่าได้นะครับ อ่า ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งตัว กล้องตัวนี้มันสามารถ ถ่ายแบบแลนอ่า time-lapse ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปทำคลิป เรียวคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาตั้งค่าความละเอียดได้ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นเหมือนตัว เอ ห้าร้อย เอส ไหมนะครับ ตัว เอ ห้าร้อย มันจะมีตัวสั่นสะเทือน เวลาตกหลุมแรงๆ มันจะแจ้งเตือนว่า ว่ามีการบันทึก มันมีตัวบันทึกฉุกเฉินเหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
เนี่ยครับพอมันกระแทกตกหลุมหรือว่าแบบ โดนรถชนอะไรเงี้ยครับ แบบให้มันสะเทือนแรงๆ มันจะ บันทึกวิดีโอฉุกเฉินให้ แล้วก็วิดีโอส่วนนี้มันจะไม่ถูกลบทับนะครับ ไอ้ที่มันวนในเมมอะครับ อันนี้มันก็จะถูกบันทึกแยกไว้ ถึงเวลาเราก็ไปเอาตัวนี้มาใช้ได้เลย มันจะ snap แยกไว้เฉพาะส่วนที่ฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้มันก็บันทึกอยู่เดี๋ยว พอถึงช่วงเวลาหนึ่งเดี๋ยวมันจะหยุดบันทึกตัวนี้ให้นะครับ
การบันทึกเสร็จสมบูรณ์
ก็ อ่านี่เสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ ใครสนใจก็ ลอง ซื้อไปใช้ได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในคลิปนะครับ ใต้คลิป สำหรับถ้าใครอยากให้รีวิวตัวไหนอีกก็แจ้งมาได้เดี๋ยว ถ้า เป็นไม่ได้เดี๋ยวจะลองซื้อมารีวิวให้ดูนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ